A really clear statement from the club is um, a decision that we have.
In a moment, but of course that's for those disciplinary reasons.
อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอกันในช่องของ SportGuide นะครับวันนี้จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกลงสนามกันถึงสี่คู่มีเอ่อไบรตันเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ว่าคู่บิ๊กแมตช์สุดเนี่ยจะเป็นตอนตีสามลอนดอนดาร์บี้แมตช์ระหว่าง arsenal เจอกับ westham ยูไนเต็ดนะครับก็ถือเป็นเกมที่น่าดูมากเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมนะครับหลังจากไอ้ปืนใหญ่ arsenal เนี่ยแพ้มาแล้วสองเกมติดต่อกันก่อนหน้านี้นะครับก็คือแพ้แมนยูเสร็จแล้วก็มาแพ้เอเวอร์ตันเสร็จแล้วล่าสุดกลับมาชนะได้สามประตูต่อศูนย์ในการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับในขณะที่ทางฝั่งของ westham ยูไนเต็ดนี่ก็เสมอเบอร์ลี่มาและอันดับสองทีมนี้เนี่ยคืออยู่ติดกันเลยนะครับอันดับสี่กับอันดับหกห่างกันได้สองคะแนนเพราะฉะนั้นค่ำคืนตีสามตรงมันแน่นอนไปวิเคราะห์กันในช่องของเรา SportGuide ครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะติดตามพวกเราได้นะครับทุกช่องทางเลยนะใครดูทาง ไลน์ อยู่นะครับหรือว่าดูทาง Facebook นะครับก็กลับมา follow กันได้ในช่อง YouTube คือปกติผมจะทำสองช่องนะครับก็คือช่องของผมเองป๊อปวีระพลส่วนใหญ่ก็จะเน้นแมนยูใช่ไหมครับแต่ SportGuide เนี่ยผมทำร่วมกับคุณเกมขอบสนามก็วิเคราะห์แล้วก็คุยข่าวฟุตบอลยุโรปทั่วไปเลยนะเมื่อวานก็นั่งดูทีมชาติไทยก็สนุกมากนะครับวันนี้มาดูพรีเมียร์ลีกกันนะครับเมื่อวานเตะได้สองคู่เพราะแมนยูเล่นไม่ได้นะครับวันนี้ arsenal เจอกับ westham ยูไนเต็ดครับตอนเนี้ย westham เนี่ยสองปีให้หลังเนี่ยเป็นทีมที่ผมชอบดูมากในการเล่นผมชอบจาร์ลอดโบเว่นมากตั้งแต่เฮาซิตี้แล้วนะตอนนี้เนี่ยเอ่อหนึ่งในหนึ่งกับสามเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับมันคือคลาส A ก็คือแมนซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลนะครับทีเนี้ย tier สองครับก็คือ westham แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด arsenal แล้วก็ท็อตแนมฮอสเปอร์สู้กันในพื้นที่ top four แล้วก็ top six นะครับตอนนี้นะครับ westham อยู่ในอันดับสี่ของตารางนะครับมียี่สิบแปดคะแนนนะครับนำ arsenal ที่อยู่อันดับหกอยู่แค่สองแต้มนะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมากแต่ครับ arsenal เองก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องสตาฟโค้ชติดโควิดไปนะครับแต่ก็ยังไม่หนักหนาเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูนี่ไม่ปิดปิดข่าวเงียบมากนะครับแต่ว่าสถานการณ์ในแคมป์ไม่ดีแน่นอนครับถึงขนาดปิดสนามและเลื่อนแมตช์การเลื่อน matchday ในธันวาคมเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะฉะนั้นเดาไม่ยากว่าข้างในต้องวิกฤตพอสมควรเหมือนกันนะทีนี้ปืนใหญ่ครับปัญหาใหญ่ของเขาก็คือเรื่องปีแอร์เอมเล็ก Aubameyang กัปตันทีมของเขาโอบาเนี่ยนะครับ เขาย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาในยุค จนสุดท้ายอูไนเอเมรี่เนี่ยแต่งตั้งให้เขาเป็นกัปตันทีม นะครับแล้วก็ได้ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่าเหนื่อยเยอะมากเคยจำได้ไหมครับโอซิลเคยโดนตัดหางปล่อยวัดเพราะค่าเหนื่อยนะครับอ่ะโอเคอาจจะเป็นเรื่องที่เขาเอ่ออุยกูร์จีนด้วยที่เขาไปไปโพสต์ด่านะครับอ่านั่นก็ว่ากันไปแต่ <laughs> การจะบอกว่าคือพวกค่าเหนื่อยเยอะๆเนี่ย arsenal มีโอกาสตัดหางปล่อยวัดได้ทุกเมื่อนะแล้วในวัยตอนนี้โอบาสามสิบสองปีแล้วนะครับ แฟนบอลที่ดูผมอาจจะดู Aubameyang ตั้งแต่ สองพันสิบห้า สิบหก ที่อยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ทีนี้ฮะเหตุการณ์ล่าสุดที่เราพอจะทราบกันเดี๋ยวผมทบทวนให้ฟังก็คือ Aubameyang เนี่ยเขาขอเดินทางไปที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับกาบองกับฝรั่งเศสเนี่ยพูดภาษาเดียวกัน นะครับแล้วเอ่อเขาบอกว่าเขาไปทำธุระส่วนตัวก่อน แล้วพอได้รับอนุญาตปุ๊บกลับมาผมไม่แน่ใจว่าเขาให้กลับมาพฤหัสบดีอะครับแล้วสุดท้ายเขากลับมาวันวันศุกร์นะครับซึ่งมันสายไปหนึ่งวันนะครับอาร์เตต้าก็ตัดชื่อเขาออกเลยครับจากการ เล่นให้กับซานตัสนะครับซึ่งโดนนักข่าวถามด้วยนะครับอาร์เตต้าก็ตอบตรงๆนะครับ ว่ามัน เป็นเรื่องของระเบียบ
Done, and I like to do it
วินัยนะครับคนมันก็เดาออก แล้ว นะครับ
eye to eye,
ทีเนี้ยมันก็มีข่าวตามหลังออกมา
and um,
ว่า
and that's it.
เหตุผลที่ไปฝรั่งเศส คือไปเยี่ยมคุณแม่ที่
You've had the leadership
ป่วยครับ
group in the past. Which Role
นะครับจากตอน แรกที่กระแสบอกโอ้ยปลด
Dreaming of the century.
จาก
I dream of being legend Arsenal
หัวหน้าทีมเลยมารายงานตัวสายนี้เนี่ยโอ้โหน่าเกลียดมา กอลันเชียเรอร์พอลเมอร์สันทุกคนเห็นด้วยหมด
Staying in the grass
นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
I want to become an Arsenal legend.
ก็เบาลงเพราะว่าเขาบอกเขาไปไปเยี่ยมคุณแม่ที่ป่วยนะครับอันนั้นก็อาจจะเป็นเหตุผลเข้าใจได้แต่ไอ้ภาพภาพหนึ่งที่แบบว่าไปเจอเขาสักรอยสักใหม่แล้วมารายงานตัวไม่ทันไม่ทันเนี่ยมันก็โดนแฟนบอล arsenal ด่าอยู่แล้วนะครับแล้วต้องย้อนกลับไปอดีตอีกสมัยก่อนเนี่ยโอบาเนี่ยโอ้โหประวัติไม่ค่อยดีนะครับเคยทะเลาะกับโทมัสทูเคิลสมัยที่ทูเคิลคุมดอร์ทมุนด์แล้วโดนตัดออกจากทีมเหตุผลเพราะ นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือตอนที่ทูเคิลกำลังติวแผนนะโอ้โหแล้วรอบสองก็เคยพาไอ้อุสมานเดมเบเล่ที่ตอนอยู่ดอร์ทมุนด์เนี่ยหนีซ้อมอีกเพราะฉะนั้นก็หนักหน่วงมาหลายรอบนะครับ หนักนะครับถ้า arsenal เสียทั้งลากาเซตที่อยากย้ายทีมอยู่แล้วเนี่ยกับ Aubameyang นะครับทีนี้เจอกับ westham ยูไนเต็ดครับ westham ยูไนเต็ดนี่น่ากลัวมากนะครับคือลูกตั้งเตะเขาก็ดีนะครับแล้วก็นี่ยังดีนะอารอนเครสเวลเจ็บไปนะครับ westham ไม่น่าจะเก่งกว่านี้อีกนะครับและตรงกลางเขาเนี่ยดิแคนไรส์นี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแม้ว่าเขาจะโฟกัสจับแล้วไฮไลท์จับมาที่หน้าเขาแล้วเนี่ย แต่เขายังสามารถที่จะโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอนี่คือสิ่งที่น่าชื่นชมมากนะครับดิแคนไรส์ยังคงเล่นดีอยู่เล่นกับซูเชกข้างหน้า เอ่อ westham นี่มีทั้งเบนราม่านะครับมีทั้ง ทางฝั่งของลานซินี่ ที่สลับมาเล่นได้นะครับแล้วก็ทางขวานี่เป็นจาร์รอดโบเว่นหน้าเป้าเป็นมิเคลอันโตนิโอคือเก่งมากนะครับนี่ก็รอว่าถ้าได้เวสเอ่อได้ลินการ์ดอยู่ westham คงจะเก่งกว่านี้แต่วันเล่นเล่นกันตีสามผมเชื่อว่าเป็นเกมที่สูสีครับและผมมั่นใจว่าวันนี้ arsenal จะไม่ชนะ westham ยูไนเต็ดครับเชื่อผมไหม ไม่มีทางครับเล่นในเอมิเรตสเตเดียมไม่ชนะหรอกว่า westham ยันเสมอได้คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาคุยกันในเช้าวันนี้ทาง SportGuide นะครับแล้วก็ไปดูกันได้ครับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนะครับเรามีแจกเงินรางวัลเรามีทำกิจกรรมให้เล่นทายผลกันโดยตลอดเข้าไปที่ ไลน์ แอด แอท sportpro ได้เลยไวมันพันกีฬาครับสวัสดีครับ